ครับสวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ELEGERz Channel นะครับ ห่างหายไปนานก็ รู้สภาพเสียงผมเนี่ย ค่อนข้างที่จะไม่สบายเลย แล้วก็บวกกับ Sony Gamer TV นะ มันหายไป มันไม่ยอมมาอัดเกมกับผมนะ ทุกคนจำไว้ Sony Gamer TV อย่าจ้างงานนะ บุคคลคนนี้ไม่ดีไม่ดีสำหรับวันนี้ก็มากันในเกม The Professional ครับ มั้งอ่านถูกมั้งไม่รู้เหมือนกัน ก็สตาร์ทเกมไปเลย ก็เกมนี้ก็เป็นเกมที่นานแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นโจร สวัสดีครับผมโจร ผมโจร <laughs> ภารกิจของเราคือต้องการไปเอาเพชรอนุช แล้วก็กลับมา ก็คือจบ โอเคนะ แล้วมันจะเล่นยังไงวะ ขยับหัว ขยับ เฮ้ย อะ อะไรวะเนี่ย ไอ้เหี้ยยากอะเนี่ย <laughs> ไปไงวะ มันต้องข้ามไป มัน เฮ้ยมาแล้ววะ เราต้องทำขาให้ยืนตรง ยืนดิมึง มันยืนยากจังวะ ขอลดเสียงก่อนไป ยืน ยืนดิ ยืน มันยืนยากจัง เฮ้ย ทำไมชื่อเกมมันขัดกับการที่กูเป็นจังวะ เฮ้ย มาแล้ว <laughs> อะไรวะเนี้ยเฮ้ย อันดับแรกต้องเอามือวางการที่จะข้ามแล้วเอาขาดัน ดันดิ แล้วก็พับเข่า ไหนอะ What พี่โจรครับ พี่ช่วย ไปง่ายๆหน่อยได้ไหมอะ ไอ้เหี้ย กี่นาทีแล้วเนี่ย โอ้ยกูขึ้นกลับไปเลยได้ไหมไม่ต้องเล่นแม่งแล้ว เฮ้ยไปข้างหน้าไปข้างหน้าไป ไปไป ไป ทำไมมันยิงไปข้างหลังวะ ไปไปไป ไป ไอ้เหี้ย ไป ค่อยๆค่อยๆดัน ค่อยๆดัน คราวนี้ก็ แขน อันนี้ก็ ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย อ๋อนี่ แล้วก็วาง แล้วก็ทำการดีดขา ดีดเหี้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย มาละ ผมมาแล้ววะทุกคน ทำการหุบขาไปอย่างนี้ มันกดยากจังอะ เอาขาหาย นี้แล้วก็ แขน เอ้ย อะไรวะเนี่ย มันยากจังอะ ไปทางนู้นดิมึง ไปทางนู้น เอ้ย ไปทางนู้นโอ้ย เอา ขย่งไปเอา เดี๋ยวทำการพับแขนดิ ต้องพับแขน พับแขนนี่พับแขนนี้แล้วก็พับแขนนี้ แล้วก็ใช้ขานี้กระดึบถูกไหม ต้องถูกแหละ กระดึบไป ทางนู้น ไปทางนู้น เฮ้ย แม่งอาการเหมือนเด็ก เขาเรียกอะไรเด็กอยากได้ของเล่นแล้วพ่อแม่ไม่ซื้อให้เลยชัก เขาเรียกว่าอะไรชักดิ้นชักงอ <laughs> เฮ้ย เอ้ยมันไปยากจังวะ เฮ้ยมาแล้ววะมาแล้วไป เออนี่เขา <laughs> นี่อะไรวะเนี่ย ไหน ไปข้างหน้า มาแล้ววะ มาละ โอเคแล้ว ยังไงต่อ เอ้ยยากอ่ะเฮ้ย โอเค แล้วยังไงต่อ ยันไหม โอ้ยไม่ได้อ่ะ แล้วกูจะกลับหลังทำไมเนี่ย โอ้ยกูคิดถูกคิดผิดกูมาเล่นเกมนี้เนี่ย เราลองใช้แขนนะขามันยากไปเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเป็นแขนไหม ถ้าขามันยากไปเนี่ย เฮ้ย กูมาแล้ว ค่อยๆลงนะ ค่อยๆลง เสียงเลเซอร์ สวยพี่ ไปไปไปข้าม อะ เอาละแค่กล่องเมื่อกี้กูก็เหนื่อยพอแล้ว ไปทีละ เฮ้ย เอาขานี้ยัน ยันไหม ยัน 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 ยันไป เอ้ย แล้วก็เอาแขนช่วยดัน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอย่าถอยนะ อุ๊ย ยันเอา โอเค เอา ขานี้ ยัน ยันโอเค ยันทั้งเม็ด แล้วก็เอา ขานี้ค่อยๆข้ามไป โอเค แล้วก็มือ ไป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  โอ้ย ต่อไปอะไรอีกอะ บันได จะถึงละเพชรกูจะถึงแล้ว หืม เฮ้ย เดี๋ยวต้องทำการพับเข่าเฮ้ยมาละ ยันยันยันไป ไอ้นี่ เอียงตัวไปยังไงวะ เฮ้ยเอียงไปข้างหน้า ส่งน้ำหนักไปที่ขานี้ แล้วก็หัวล็อกไว้ เอ้ยอย่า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  เดี๋ยว พับแขนไว้ก่อน ทำไมมันแปลกๆ ไป ไป ไปไปไป ค่อยๆไปข้างหน้านะ โอเค โอเค โอเคได้มาขาหนึ่งแล้ว เดี๋ยวนะ โอ้ยไปไงวะเนี่ย เฮ้ย อ๋อรู้แหละ เอาขานี้ลง อันนี้แหละ ลง ลงลงอีกได้ไหม โอเค อันนี้ก็ลงมาโอเคสวยอย่างนี้แหละ แล้วก็แขน ค่อยๆ หมุนขึ้นไป แล้วก็เอา หัวเงยหัวเงย แล้วก็นี้ นี่แหละนี่แหละนี่แหละ แล้วก็แขนนี้เอาไว้รอชั้นต่อไป ปั๊บ แล้วก็ขายัน ยันเด ยัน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 ไปข้างหน้านะ มาแล้วปะ แล้ว มันแปลกๆมันไม่อุ๊ย ไปทางนี้ อันนี้ ไป ข้างหน้า อันนี้ก็หมุนควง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  ควงควงช้าๆเอ้ยมา แล้วก็เอาแขนนี้ตั้งศอก แล้วก็ค่อยๆยัน ไป ใช่ไหมเนี่ย ดูไม่ work วะ พับขาลงมาหน่อย ยัน ใช่ไหมเนี่ย มันจะกลับมา ผมว่ามันแปลกๆนะ ว่าแล้ว ได้อยู่เอ้ยได้อยู่ได้ <coughs> นี่แหละมาแล้วหนทาง ค่อยๆนะ ค่อยๆ ค่อยๆ กูมาละ อันนี้ก็ อันดับแรกก็ยกขาขึ้น ยกขึ้นสองข้างนะ ไอ้เหี้ยมันได้ทีละข้าง เดี๋ยวมันได้ทีละข้างชิบหายแล้ว เฮ้ย อย่าบอกนะ มาแล้ว อย่าทำแบบนี้ ไม่ว่ากับใครเข้าใจไหม อย่า อีกแค่นิดเดียว ไอ้เหี้ย <coughs> โอ้ย มันคอ ต้องทำการตั้งศอก อันนี้ เอาลงมา จึ๊บ แล้วก็แขนหมุน หมุน ไปข้างหน้าได้ไหม เดี๋ยวนะ ก็เอายันไหมยัน นี่แหละยัน เฮ้ย มาแล้ว อันนี้ก็ ยื่นไปข้างหน้า ค่อยๆนะ กูมาถึงนี้แล้วนะ อึ๊บ อึ๊บ ทำไมมันถอยหลังวะ ทำไมมึงถอยหลังวะเพื่อน เดี๋ยวๆอันนี้ต้องย่อ ย่อ ย่อ ย่อแล้วก็เอานี้ กวาดขึ้น มือนี้แล้วก็ยัน ยันยายา <coughs> เฮ้ยมันยากจังวะจะถึงอยู่แล้ว ไม่จริง อย่านะ ไปข้างหน้าเออสวย เฮ้ย อย่าบอกนะ เฮ้ย เอา อันนี้เอา ขึ้นไป <coughs> ค่อยๆ ค่อยๆ เดี๋ยวนะยกศอกขึ้น ยกศอกโอเค แล้วก็ มันยากอย่างวะ ให้กูเถอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่คุกเข่าคุกเข่า อันนี้ก็ <coughs> โอ้ยคางแตกแล้วมั้ง เฮ้ย อย่างนี้ได้อยู่นะ อย่างนี้ได้นะ แขน แขนแขนเฮ้ยแขนเนี่ย แล้วก็ขานี้ ยัน ยัน แล้วก็อันนี้ อย่ามานี้ อันนี้ ค่อยๆมานี้ แล้วก็ยัน ไอ้กูมาแล้ว แล้วไงต่อ แล้วก็เอา ขานี้ ไว้ตรง มันต้องอย่างนี้ แล้วก็ยัน อันนี้ ขยับเข้ามา แล้วไงต่ออย่าบอกนะว่าให้กูกลับ <laughs> เกมกูเล่นมา42 นาที โอ้ย มา ขามากูมาง่ายแล้วขากลับมันไม่น่ายากหรอกไป อุ้ย อุ้ยท่าสวย ไปข้างหน้าดิ โอ้โอ้ยมึงมาตรงนี้ได้ยังไงวะ ขออนุญาตพับแขนครับ พับเข่า โอเคใช้แขนเดียวไป ใครก็ได้โทรเรียกยามมาจับกูเถอะ แล้วเมาส์เป็น ไม่หัวร้อนไม่หัวร้อนไม่หัวร้อน เกมนี้มันชอบทำให้เราหัวร้อนนะคนดู แต่ว่าเราจะ ไม่หัวร้อน ไปเด้งไปข้างหน้าดี ไปเลย ไม่ต้องห่วงแล้วไปข้างหน้าดิ ไป ไป เออ ไอ้เหี้ยกูมาอีกกล่องนี้อีกแล้ว ค่อย ค่อยค่อย ค่อยค่อย ไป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  เช็คกล่องนี้แก กูจะทำไงกับมึงวะเนี่ยไอ้กล่องนี้เนี่ย โอเค แล้วก็เอาขานี้ ยันทำพี่อะไรก่อน ต้องทำเป็นท่าปีน อันนี้หมุนมานี่ปึ๊บ แล้วก็ อันนี้ดัน ดันดันแล้วยังไงต่อ ไม่ได้ ย่อไหมย่อลงมา ย่อละได้เฮียอะไร เฮ้ยกูมาแล้วกูมาแล้ว มา มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วเพื่อน เงยหน้ามองทาง แล้วกูก็ไป ข้างหน้า โอเค ครับเข้างอ ไปไปเพื่อนไป ไป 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 เย้ เสีย จบแล้ว ดู <laughs> 47 นาที จะรู้อ่ะ ก็จบไปแล้วนะครับกับเกม ซ่อนตีนแบบเนี้ยก็อย่าส่งมาให้เล่นกันอีกนะสำหรับใครที่ดูจนจบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของผมนะสำหรับวันนี้ก็ bye bye จ้า รีบๆจบนะมึงอ่ะ เฮ้ย ออกเกม